ตอนนี้แดดดีมากๆเลย อยากจะตากผ้าให้โดนแดดฉ่ำๆ ตากไปสักครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้ว เราได้ราวตากผ้าตัวนี้มา อยากจะไปตากผ้ามุมไหนของบ้านก็ได้ง่ายดายมากๆเลย แค่ยกราวตัวนี้ไปนะจ๊ะ แล้วก็ยืดออกยืดออกนี่ เขายืดได้สูงสุด สองจุดสี่ เมตร ส่วนตัวนี้อยากจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหน เห็นไหม เขาจะมีเหล็กตัวนี้ปรับระดับนะ มีสัตว์มีเด็กอย่างนี้จะมาจับผ้ามาดึงผ้าเราก็ยืดให้มัน สูงต่ำได้ แล้วก็เอามาเกี่ยวแบบนี้ นี่ปรับได้สองด้านเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่เราน้อย คอนโดระเบียงเล็ก อพาร์ตเมนต์ระเบียงเล็กเราก็หดเข้ามาอย่างนี้ เหลือแค่นี้ แต่ถ้าเราเยอะพื้นที่เรามีเยอะเราก็ดึงมันออกไปเลยจ้า ราวตากผ้าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะทุกคน โดนน้ำโดนฝนโดนแดดทนทานแน่นอน แล้วราคาเริ่มต้นแค่เพียง แปดสิบ กว่าบาท มี สี่ ไซส์ให้เลือกแต่เราอยากแนะนำให้ทุกคนเลือกไซส์ใหญ่ไปเลย ถ้าสนใจราวตากผ้าแบบนี้ ที่ยืดได้หดได้เคลื่อนที่ไปตากที่ไหนของบ้านก็ได้ อเนกประสงค์ขนาดนี้ทนทานขนาดนี้ก็เลือกซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ